การยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ over เกินไป และไม่ยิ้มมากเกินไป ถ้าเป็นตอนรอยยิ้มสำหรับคนแปลกหน้า ไม่ต้องยิ้มเห็นฟันนะ ยิ้มแบบเนี้ย ยิ้มปิด การเจอคนแปลกหน้า ไม่ต้องยิ้มแบบ มันจะดูเป็นเราแม่ง friendly เกิน แล้วเขาก็จะกลัว ยิ้มปกติ มันต้องค่อยละม่อม ค่อยตะล่อมเข้าหา ไม่ใช่แบบทุกอย่าง welcome ภาษากายเปิด เราจะดูเป็นผู้หญิงตอแหลเลย คุณเคยเจอไหมคนที่เห็นคนครั้งแรกแล้วแบบเล่นใหญ่ สวัสดีค่ะ ดีทุกอย่าง ยิ้มแบบ open ยิ้มเปิด แล้วก็ welcome กับเรามากๆ แล้วสุดท้ายเรามารู้ว่า คนนี้ไม่ได้จริงใจอ่ะ มันดูเยอะไปหมด แต่ถ้าเราค่อยๆค่อยๆเปิดอ่ะ สภาวะก็ไม่ได้รู้จักอะไรมาก ก็เพิ่งเจอกันก็ยิ้มแบบนี้ก็พอแล้ว ถูกปะสวัสดีค่ะ ถูกปะ แต่ถ้าเริ่มสนิทกัน อาจจะยิ้มแบบเห็นฟัน อาจจะยิ้มดูเป็นธรรมชาติ มันก็เป็นอีก step หนึ่งดังนั้นเนี่ยการยิ้มมันจะมีหลายรูปแบบมากๆ แต่ meaning สำคัญในการยิ้มก็คือที่ทำให้คนสัมผัสและประทับใจเราจริงๆก็คือ ตาต้องยิ้มไปด้วยอย่างที่เมย์บอก กล้ามเนื้อมัดนี้กับกล้ามเนื้อมัดนี้สองมัดสองมัดนี้นะ ตามันจะหยีมานิดนึง แต่จะไม่ยิ้มแบบตาไม่ไปเลย ตาคนละเรื่อง ถ้าคุณเจอคนที่ยิ้มแบบเอ้ยสวยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะอ๋อดีค่ะ ดีค่ะ เขาไม่ได้ยิ้มจริงใจยิ้มแบบพอเป็นพิธี ยิ้มแบบยิ้มงานเข้าสังคมอ่ะ คุณเข้าใจปะแต่ถ้ายิ้มแบบ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ชอบนะคะ ขอบคุณค่ะดังนั้นเราจะรู้เลยว่าคนนี้ยิ้มแบบจริงใจ กับคนนี้ยิ้มแบบขอไปทีดังนั้นการยิ้มแบบจริงใจมันเชิญชวนเวลาที่เราเจอผู้ชายเราอาจจะยิ้มแค่นี้ เพราะเราไม่ได้รู้จักเขา แต่ถ้าเรารู้จักเขาแล้วเราพูดคุยกับเขาแล้ว เราอาจจะยิ้มได้มากขึ้น สมายได้มากขึ้น หรือได้ connection พูดคุยกันแล้วดังนั้นไม่ต้องรีบที่จะ smile รอยยิ้ม บางทีการยิ้มเยอะๆ การยิ้มมากจนเกินไป มันเป็นผลลบนะคะ มันดูไม่มีเสน่ห์ ยกตัวอย่างเช่น อย่าง Lady May สมมติยกตัวอย่างนะ Lady May เป็นหัวหน้าคุณ แล้วเมย์ยิ้มกับคุณตลอดเวลา เมย์เจอคุณเมย์ก็ยิ้ม จนคุณรู้สึกได้ว่า LADYMAY ดูกันเองกับคุณมากๆจนคุณรู้สึกว่าแบบคุณไม่ให้ความ เกรงใจอะกับ LADYMAY อะเคยไหมแบบเจอคนที่ยิ้มกับเราไม่มากแล้ว friendly กับเราไม่มากจนเราไม่มีความเกรงใจนั้นในสภาวะของถ้าเราเป็นหัวหน้าบางเรื่องก็ ไม่ต้องยิ้มเยอะ การยิ้มเยอะมันทำให้เราดู เป็นคนที่ เหมือน pleaser อะเหมือนแบบพยายามที่จะทำให้คนรักเรา มันดูไม่เป็นธรรมชาติดูเป็น nature แต่การยิ้มในจังหวะที่ควรยิ้ม ในจังหวะที่สำคัญโดยธรรมชาติมันจะดูมีเสน่ห์มากกว่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมอันนี้เป็นงานวิจัยแล้วก็ผู้ชายส่วนใหญ่ ลงความคิดเห็นเดียวกันนะคะ เวลาที่เขาเลือกผู้หญิงอะ ผู้หญิงบางคนที่แบบยิ้ม friendly แบบคุยกับคนอื่นในผับแบบเป็นคนที่แบบทุกคนลุมมากๆเลยอะ ผู้ชายจะกลัว เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงในไทยผู้ชายจะจัดเราอยู่สองประเภทประเภทแรกเป็นผู้หญิงที่เขาสามารถพาไปนอนด้วยง่ายๆเป็นประเภท friendly อะ แบบว่า เข้าถึงง่ายแบบ อันเนี้ยถ้าวันไหนที่เขาต้องการคนที่เขาแบบพากลับบ้านได้ด้วยเขาจะเลือกผู้หญิงประเภทนี้ แต่ประเภทที่สองคือประเภทของผู้หญิงที่ เขาต้องให้เกียรติ ผู้หญิงที่ ไม่ใช่ว่าผู้ชายจะเข้าหาง่ายๆผู้หญิงที่วางตัวเป็น อันนี้เขาจะจีบคุณเป็นแฟนอันนี้เขาจะจีบคุณในความสัมพันธ์ relationship นั้นผู้หญิงประเภทที่สองจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ยิ้มจนเกินไปอาจจะดูลึกลับ อาจจะอยู่ในมุมของตัวเองอาจจะยิ้มบ้างอาจจะมองด้วยสายตาที่ welcome แต่มันจะมีความลึกลับมันจะมีบางอย่างที่เขาไม่ได้ welcome กับผู้ชายทุกคนเขาไม่ได้ welcome กับ ทุกคนตลอดเวลาหรือพยายามจะ please ให้กับทุกคนรู้สึกว่า เอาใจทุกคนถ้าคนนี้ไม่ได้ชอบฉันไม่ได้ชอบจริงๆฉันไม่ได้รู้สึกจริงๆก็ฉันก็อยู่ในมุมของตัวเองแล้วฉันก็ happy อยู่กับเพื่อนฉัน happy อยู่คนที่ฉันรัก แต่ถ้าฉันเป้าหมายคนนี้ฉันชอบฉันเล็งและ เขาอาจจะใช้สายตาในการทอดสะพานออกไป ในการที่เชิญชวนผู้ชายนั้นเขาก็จะมีความลึกลับเล็กน้อย ไม่ได้เปิดมาก โอเคปะดังนั้นผู้ชาย จัดเกรดผู้หญิงอยู่สองประเภท welcome เกินไป ก็ รู้สึกว่าผู้ชายว่ารู้สึกว่าเราง่าย ดังนั้นเราต้องมีความ balance ระหว่าง welcome มากเกินไปกับความยังคงมีความลึกลับและน่าสนใจและนี่คือเสน่ห์นึกออกไหมคะมันไม่ใช่แบบว่ามันจะไปสุดโต่งแบบ welcome เกินกับ ลึกลับเกินมันจะต้อง balance อะดังนั้นเนี่ยคุณแฮสกับทีบูลบอกว่าที่เป็นนักจิตวิทยาบอกว่ารอยยิ้มเพิ่มความน่าเชื่อถือและเสน่ห์แต่ ถ้ามันมากเกินไป ถ้าเรายิ้มมากเกินไป มันจะเสียเสน่ห์ได้เช่นกัน โอเคป่ะ
ผู้หญิงเลอค่าฮารานี Queen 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 เปล่งสดใสใครก็ต้องตะลึง ทั้งเก่งและสวยรวยก็สุดยอด เมื่อเธอมาใหม่ใครก็อยากเจอ